สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้เราก็มาพบกันในส่วนของตัว Bootstrap Framework นะครับ เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดการตัวอักษรนะครับ ในส่วนของตัว Bootstrap หรือว่าตัว Text นะครับ ตัวอักษรหรือว่าลักษณะการพิมพ์ในตัว Bootstrap เองเนี่ย เราจะเรียกว่าเป็นตัว Typography นะครับ โดยลักษณะของตัว Typography หรือว่าลักษณะการพิมพ์ในตัว Bootstrap เองเนี่ย เขาจะถูกกำหนดรูปแบบมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับตัวอักษรนะครับใน Bootstrap กันนะครับ แรกสุดเราก็มาอาศัยในส่วนของตัว Document นะครับ หรือว่าเอกสารอ้างอิงในตัว Bootstrap ผมมาที่ตัว Get Bootstrap นะครับ มาในส่วนของตัว Documentation แล้วเรามาในส่วนของตัว Content นะครับ จะสังเกตว่าในส่วนของตัว Typography หรือว่าการจัดการเกี่ยวกับฟอนต์นะครับ ในตัว Bootstrap เองเนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของตัว heading นะครับ ลักษณะของตัวอักษรที่เราสามารถกำหนดได้ด้วยกัน หก ระดับก็คือ เอช หนึ่ง จนถึง เอช หก สังเกตว่าลักษณะของตัว heading ในส่วนนี้จะคล้ายๆกับคำสั่ง เอช ที เอ็ม แอล ไฟว์ นะครับ แต่ในตัว Bootstrap เองเนี่ยก็คือเขาจะเอามาประยุกต์นะครับ หรือว่ามาปรับปรุงนะครับ โดยลักษณะฟอนต์มาตรฐานในส่วนของตัว Bootstrap จะเป็นฟอนต์ที่มีขนาดไซส์เท่ากับ สิบหก พิกเซล นะครับ สิบหก พี เอ็กซ์ โดยลักษณะของตัว Font Family นะครับ เขาจะถูกกำหนดไว้อยู่แล้ว พอมาเป็นในส่วนของตัว heading นะครับ ตัว heading ในส่วนของตัว เอช หนึ่ง เนี่ย จะมีฟอนต์ขนาดไซส์เท่านี้นะครับ เหมือนที่เห็น โดยขนาดจะมีขนาดของตัว เอช หนึ่ง จะมีขนาดอยู่ที่ไซส์ สี่สิบ พิกเซล นะครับ สำหรับ เอช สอง จะมีขนาดไซส์ที่ประมาณ สามสิบสอง พิกเซล นะครับ ส่วน เอช สาม จะไซส์อยู่ที่ ยี่สิบแปด พิกเซล นะครับ เอช สี่ จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ พิกเซล นะครับ เอช ห้า อยู่ที่ ยี่สิบ พิกเซล เอช หก ก็คือ สิบหก พิกเซล ก็คือเป็นขนาด font size มาตรฐาน แต่ในตัว heading จะมีการกำหนดตัวหา อ่า ตัวหนาเข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็คือลักษณะการกำหนดตัว heading ในตัว Bootstrap เองนะครับ แล้วก็จะมีกำหนดในส่วนของตัว display heading นะครับ ก็คือตัวอักษรจะมีด้วยกัน สี่ ระดับในส่วนของตัว display heading แต่จะลดความหนาของตัวอักษรลงนะครับ แล้วตัวอักษรไซส์จะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเขียนการจัดการเกี่ยวกับตัว heading กันดูนะครับ ในตัว Bootstrap ผมก็เปิดโปรแกรม วี เอส Code นะครับ เราจะเริ่มกันเลยนะครับ ก็กำหนดตัวอักษรปกติ ผมใส่เป็น เอช วัน นะครับ ในส่วนนี้ จะมีขนาด font size เท่าไหร่จำได้ไหมครับ ตัวนี้จะมีขนาด font size ที่ สี่สิบ พิกเซลนะครับสำหรับตัว เอช วัน ผมก็ใส่ข้อมูลเข้าไป ใส่เป็นชื่อแล้วกันนะครับ ใส่ บี อาร์ เพื่อขึ้นต้นบรรทัดใหม่นะครับ เอช ทู เอช ทรี เอช โฟร์ เรามาดูรายละเอียดของตัว Text ในส่วนของตัว Bootstrap กันนะครับ ตัว เอช หนึ่ง เอช สอง เอช สาม เอช สี่ เอช ห้า เนี่ย เขาจะกำหนด Font Family ไว้ให้เราอยู่แล้วนะครับ จะมีรูปแบบที่ที่ตายตัวไว้นะครับ แต่ลักษณะของฟอนต์ก็เหมือนที่ผมได้อธิบายไปนะครับ ถ้าเป็น เอช หนึ่ง ก็มีฟอนต์อยู่ที่ สี่สิบ พิกเซลนะครับ เอช สอง ก็ สามสิบสอง พิกเซล นะครับ จนถึง เอช หก ซึ่งเป็นขนาด font size มาตรฐานจะอยู่ที่ สิบหก พิกเซลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะครับว่าลักษณะฟอนต์จะเป็นอย่างไรนะครับ ตัวนี้ก็คือลักษณะของฟอนต์นะครับ ไซส์ เอช หนึ่ง เอช สอง เอช สาม เอช สี่ เอช ห้า เอช หก จะมีขนาดไซส์ที่เรียงกันลงมา ตัวนี้ก็คือลักษณะการกำหนดฟอนต์ใน Bootstrap ที่เป็นตัว heading นะครับ ถัดมาเราจะมาเขียนฟอนต์ในลักษณะที่เป็นในส่วนของตัว display นะครับ ในส่วนของตัว display คำสั่งที่ใช้จะใช้เป็นฟอนต์แบบเป็นคลาสนะครับ เป็นคลาสโดยกำหนดเป็น class display หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ตามลำดับนะครับ เราสามารถเขียนคลาสเข้าไปได้เพิ่มเติมนะครับ เช่น ผมกำหนดในส่วนของตัวคลาสเดี๋ยวยกตัวอย่างใหม่นะครับ ผมกำหนด เอช วัน นะครับ ผมใส่คลาสเข้าไปนะครับ
Set my heart afire. Heart on fire.
display หนึ่ง นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น class display หนึ่ง นะครับ โดยมีตัว heading เป็น heading เอช วัน นะครับ โดยฟอนต์มาตรฐานจะอยู่ที่ สี่สิบ นะครับ เราจะใช้ตัว display เป็นตัวระบุคลาสลงไปอีกรอบนะครับ ผมใส่ บี อาร์ นะครับ โดยลักษณะของตัว class display จะมีด้วยกัน สี่ ระดับนะครับ display หนึ่ง สอง สาม สี่ เรามาดูความแตกต่างกันนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ จะสังเกตว่าลักษณะของตัว display จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ในส่วนนี้จะเป็น เอช วัน นะครับ เป็น เอช วัน แต่เราใช้ตัว display เป็นตัวจัดการอีกรอบ ในส่วนของตัว class display นะครับ ตัวนี้จะเป็น class display หนึ่ง class display สอง class display สาม class display สี่ นะครับ ในส่วนของตัวการกำหนดฟอนต์หรือว่าตัว typography ในส่วนในตัว Bootstrap ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถัดมาผมจะพูดถึงลักษณะการกำหนดสีหรือว่าตัว color นะครับ ในส่วนของตัว Bootstrap ใน อี พี ถัดไปนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
Desire set my heart afire.